ผัดไทยบุกเกาหลี เมนูไทยธรรมดาธรรมดา แต่ทำเอาคนเกาหลีติดใจหนักมาก ขายดีจนแม่ค้าทำแทบไม่ทัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาท ก็ดูเพลินได้ไม่มีโฆษณาคั่น ทั้ง YouTube และ Netflix ครบจบในที่เดียว และพิเศษสุดโปรโมชั่น YouTube Premium แบบถาวรจ่ายทีเดียวแค่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น หรือจะปลดล็อก Chat จี พี ที Plus เริ่มต้นแค่ แปดสิบเก้า บาท มีคู่มือและก็แอดมินดูแลการใช้งานหลังบ้านให้ด้วย อย่างอื่นน่ะก็มีทั้ง วี ที วี iQIYI Disney Plus กับอีก หกสิบ กว่าแอปที่น่าสนใจ แอดไลน์ไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน ผัดไทยเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลในเกาหลีใต้ ที่ตลาดบูพยองประเทศเกาหลีใต้เนี่ยก็มีร้านผัดไทยเจ้าเด็ด ที่ไม่ใช่แค่คนไทยที่ติดใจ แต่ว่าชาวเกาหลีเนี่ยก็ยกให้เป็นเมนูโปรด อร่อย รสชาติดี ราคาสุดคุ้ม แถมต่อคิวยาวทุกวันเลยนะครับ ซึ่งตลาดบูพยองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตลาดดั้งเดิมของอินชอนประเทศเกาหลีใต้ ตลาดใหญ่มากแล้วก็มีร้านค้าเยอะมาก ผัดไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในร้านที่ขายดี และคนเกาหลีเนี่ยเขาก็แนะนำกันเยอะมาก ก็เป็นร้านอาหารริมทางที่ทำผัดไทยราคาถูก ปกติเนี่ย หกพัน วอนหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พิเศษก็ เจ็ดพัน วอนหรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท คนเกาหลีที่ได้ลองกินแล้วเนี่ยก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าผัดไทยนั้นรสชาติดีมาก และก็ให้ปริมาณที่เยอะก็จึงดึงดูดลูกค้าได้มากมาย บางคนเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าผัดไทยเนี่ยเป็นอาหารที่ทำให้เขาหลงรักเมืองไทย และที่น่าภูมิใจมากกว่านั้นเนี่ยก็คือมันไม่ใช่กรุงเทพหรือว่าประเทศไทย แต่ว่านี่คือตลาดบูพยองใจกลางเมืองเกาหลีใต้ ใครจะไปคิดว่าสมัยเนี้ยคนเกาหลีจะมานั่งต่อแถวซื้อผัดไทย โดยฝีมือคนไทยในตลาดบ้านของตัวเอง งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเกาหลีกันดีกว่าว่าเขานั้นคิดอย่างไรกับผัดไทยในเกาหลี คอมเมนต์ชาวเกาหลีท่านแรก ว้าว ผัดไทยดูดีมากเลย รสชาติก็เหมือนท้องถิ่นจริงๆชาวเกาหลีท่านต่อมาก็มาเสริม ผัดไทยในเกาหลีและก็ประเทศไทยอ่ะก็คล้ายๆกันนั่นแหละ รสชาติของไทยในท้องถิ่นอ่ะเขาก็น่าจะเข้มข้นกว่าสำหรับคนเกาหลี ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็มาชื่นชมแล้วก็อวยพรนะครับ ร้านค้าแผงลอยข้างทางเนี่ยดูสะอาดมากเลยนะ ร่ำรวยร่ำรวยนะ ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ อยากจะไปมากๆเลย เพราะว่าดูเหมือนเขาน่ะใส่ใจเรื่องสุขอนามัยดีมาก เพราะว่าไม่มีเส้นผมสักเส้นเดียวอ่ะที่ปลิวผ่านหน้ากากของเขาเลย ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ ฉันชอบผัดไทยมาก มันดูน่าอร่อยมากเลย คอมเมนต์ต่อมาก็เสียดายนะครับ ว้าว มันน่าจะมีผัดไทยแบบนี้ในละแวกบ้านของฉันด้วยอ่ะ อยากให้มันมีเหมือนกันจังเลย บูพยองนะมันอยู่ไกลเกินไป ชาวเกาหลีท่านต่อมาเขาก็มารีวิวนะครับ ฉันซื้อให้น้องลองกินดูเมื่อปีที่แล้วอ่ะ แล้วมันก็อร่อยมากเลย ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับ ฉันก็ไปทานผัดไทยที่นั่นเหมือนกัน ได้ลองกินรสชาติใหม่ๆ และที่สำคัญนะมันอร่อยมาก คนขายเนี่ยเขาก็ใจดีแล้วก็เป็นกันเองมากเลย คอมเมนต์ต่อมาน่าจะเป็นชาวเวียดนามเขาพิมพ์ภาษาเกาหลีก็มาแซวเรานะครับ คนไทยเนี่ยเขาดูสบายใจจริงๆเลยใช่ไหม มันต่างจากเวียดนามมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากนั้นเนี่ยชาวเกาหลีก็ได้มาตอบ ฉันก็เดาเลยว่าพี่น้องชาวฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามน่ะก็คงมีทัศนคติที่ตัวเองเป็นเหยื่อสินะ ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็มาเสริม แต่นั่นน่ะมันก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงหรอกเหรอ เวียดนามและฟิลิปปินส์น่ะก็เต็มไปด้วยคนที่พยายามฉ้อโกงคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะ ประเทศไทยเขาก็เป็นสถานที่ที่ผู้คนเป็นมิตรมาก และอาหารน่ะเขาก็อร่อย คอมเมนต์ต่อมาก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นคนเกาหลีอีกหรือเปล่า ในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติทำธุรกิจแบบนั้น เพื่อปกป้องพลเมืองของตัวเองนะ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่นะมันก็เป็นแบบนั้น แต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยใจดีจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยชาวเกาหลีก็ออกมาตอบโต้เลยนะครับ ใครก็ตามที่เขาทำสิ่งนี้ตราบใดที่พวกเขาจ่ายภาษีมันก็ไม่ผิดนี่ การปกป้องพลเมืองของตัวเองมันจะมีประโยชน์อะไร แล้วจะไปไล่เขาทำไมล่ะ ฮ่าฮ่า หรือว่ามันจะดีกว่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าริมถนน ที่บอกว่าพวกเขาน่ะไม่ยอมจ่ายภาษี แล้วก็รับเฉพาะเงินสด พูดไม่คิดเลย เอาแต่นั่งวิจารณ์ชาวต่างชาติเขาอยู่เฉยๆ ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ ฉันต้องไปที่นั่นให้ได้เลย อดใจไม่ไหวแล้วที่จะได้ลองกินผัดไทยกับคนท้องถิ่นที่เขาทำ ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ยังไงอ่ะฉันก็ต้องไปที่นั่นให้ได้เลย โดยเฉพาะถ้าคุณมาทำงานใกล้ๆก็ต้องไปที่นั่นในช่วงเวลาอาหารกลางวัน ราคาเนี่ยคือดีมาก แล้วก็สามารถดูคุณภาพได้ในวิดีโอ ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย ฉันชอบผัดไทยมากเลยนะ มันอยู่ในบูพยองเหรอ ฉันคงต้องรีบไปที่นั่นทันที คอมเมนต์ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะร้านผัดไทยจะเกิดขึ้นในละแวกบ้านของฉันนะ ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ อยากจะกินผัดไทยต้นตำรับบ้างจัง ผัดไทยที่สั่งมาเนี่ยมันไม่ค่อยอร่อยเลย แต่ว่าจานเนี่ยดูน่าอร่อยนะ ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็มารีวิวนะครับ เมื่อวานน่ะฉันไปกินมาแล้วอร่อยมาก ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็มาชื่นชมผัดไทยนะครับ ดูน่าอร่อยมากเลยนะ หวังว่าคุณน่ะจะมีช่วงเวลาที่ดีนะ คอมเมนต์ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ ฉันทำงานร่วมกับคนไทยนะ และผัดไทยที่ทำโดยคนท้องถิ่นเนี่ยมันอร่อยจริงๆ ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ อาหารไทยเนี่ยสะอาดอร่อย ทานคู่กับพริกเขียวดองเนี่ยก็อร่อยยิ่งไปอีก ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ แค่ดูจากภาพอาหารเนี่ยก็รู้แล้วว่าเนี่ยมันคืออาหารท้องถิ่นแน่นอน เมื่อคนท้องถิ่นเขาทำอาหารน่ะมันก็จะแตกต่างอย่างแน่นอน ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็มาเสริมนะครับ อย่าลืมนะว่าเนี่ยแหละคือประเทศที่ช่วยเหลือเราอย่างมากเมื่อเราลำบากและยากจน เราน่ะก็ต้องไม่ลืมการเสียสละของพวกเขา ชาวเกาหลีท่านต่อมาดูเหมือนว่าเขาจะอยู่แถวนั้นนะครับ ฉันมาจากบูพยองอินชอน บางครั้งนะเวลาที่ฉันไปศูนย์การค้าใต้ดินของบูพยองน่ะ ฉันก็มักจะเดินผ่านบูธของตลาดบูพยองเสมอ แล้วก็มักจะเห็นคนยืนรอคิวร้านนี้อยู่บ่อยๆ เพราะว่าอาหารน่ะมันอร่อยมาก ชาวเกาหลีท่านต่อมานะครับ ฉันทานมันตอนที่ไปเที่ยวเมืองไทยอ่ะ แล้วมันอร่อยมากอย่างไม่น่าเชื่อ ชาวเกาหลีท่านต่อมาดูเหมือนว่าเขาจะอยู่แถวนั้นนะครับ ฉันชอบทานต๊อกบอกกีที่อยู่ติดกันเหมือนกันน่ะ แต่ทุกครั้งอ่ะฉันก็ผ่านไป แล้วครั้งเนี้ยก็เลยอยากจะลองกินผัดไทยดูสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ว้าว ไปถนนนี้มาแล้วกี่ครั้งเนี่ย แต่เพิ่งเคยเห็นร้านผัดไทยนี้เป็นครั้งแรก ชาวเกาหลีท่านต่อมาก็เห็นด้วยอีกเช่นกันนะครับ นี่มันห่างจากบ้านของฉันสามร้อยเมตรเองนะ ไว้จะไปลองชิมบ้างสักครั้ง คอมเมนต์ชาวเกาหลีท่านสุดท้ายนะครับ ร้านเนี้ยอร่อยจริง แต่ว่าฉันน่ะก็ยังไม่เคยลองกินผัดไทยร้านอื่น ก็เลยเทียบไม่ได้ แต่ถึงจะเป็นผัดไทยร้านแรกที่เรากินน่ะก็ไม่เสียใจ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย